ตาล กัญญาให้กำเนิดบุตรสาวแล้วตั้งชื่อน่ารักมาก หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนักแสดงสาวตาล กัญญารัตนเพชร หลังจากที่ควงนักธุรกิจหนุ่ม ภพ เจนวิริยะโสภาค เข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พร้อมทั้งประกาศพักงานในวงการ ก่อนจะแจ้งข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกล่าสุดตาล กัญญาก็เผยข่าวดี เมื่อเจ้าตัวคลอดลูกสาวคนแรกแล้ว เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงพยาบาล บี เอ็น เอช โดยตั้งชื่อว่าน้องเนเน่ โดยตาล กัญญาได้โพสต์ภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกที่ห้องคลอด พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อน้องเนเน่ค่ะ เด็กหญิงพิน เจนวิริยะโสภาค เกิดวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม หนูหนักแค่ สองจุดเก้า ค่ะ เพราะหนูอยากออกมาดูโลกก่อนเวลาค่ะ ซึ่งน้องจะน่ารักขนาดไหนนั้น เราไปรับชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ